ครับ กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วพบเจอกันเหมือนเดิมพี่เมื่อคืนผมก็ไปเหมาพระมาได้นะพี่นะ วันนี้มีพระบูชายุคทวา หลายองค์เลยครับพี่แล้วก็พระเลี่ยมเงินนะเหมา พระมาครับพี่สดๆร้อนๆเลยครับสวยๆทั้งนั้นพี่สมเด็จวัดระฆังโคตรสวยเลยพี่แต่ละองค์นะ มีราคาแบ่งปันให้นะครับพี่ มีมีดหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับพี่ ครับไปดูกันองค์แรกก่อนเลยพี่เนาะเป็นพระบูชาพี่ปี 2500 ครับพี่เป็นพระพุทธชินราชครับพี่ สวยมาก หน้าตัก5 นิ้วนะพี่นะถอดซุ้มได้นะครับนี่เขาเล่นหากันนะ ถอดซุ้มได้นะครับพี่ ดูผิวพรรณนี่ โคตรสวยเลยพี่ นี่ครับขันลงหินนะพี่นะ ขันลงหิน พี่ดูครับถอดซุ้มได้นะพี่นะนี่ถอดได้นะครับโยกได้เลยพี่ พระพุทธชินราชนะครับพี่ปี 2500 นะครับ พี่ดูครับ นี่ องค์ที่30นะครับพี่ ดูครับแล้วก็ หมายเลขซุ้ม นี่ เดี๋ยวดินนี่ โคตรสวยเลยพี่ 1,800 บาทนะครับพี่ โอนเงินสดนะครับเก็บปลายทางบวก100นะครับพระบูชานะครับพี่ แล้วแพ็คอย่างดีส่งอย่างดีนะครับถ้าเป็นพระ พระเครื่องไม่คอนะเก็บปลายทางบวก50 บาทนะครับ ถ้าเป็นพระบูชาบวก100นะครับพี่ โอนเงินสดส่งให้ฟรีนะใครไม่อยากเสียค่าปลายทางก็โอนเงินสดมานะครับพี่ ค่าปลายทางนี้ค่าบริการของไปรษณีย์นะครับพี่ แล้วก็นี่ครับพี่อันนี้ยุคทวานะพี่นะ พี่ทวาครับ มีปางพระล่วงอ่ะ พี่ดู สำริดสนิมหยกนะ นี่โคตรเก่าเลยพี่ ความสูง11 นิ้วพี่ พี่ดูนี่สนิมหยก สวยมาก นี่สูงนะพับถ้าปางอย่างนี้เขาวัดความสูงพี่เขาจะไม่วัดที่หน้าตักนะ อย่างเงี้ยครับแต่วัดความสูง แป๊บนะพี่ อ๋อ สูงประมาณ8 นิ้วครึ่ง8 นิ้วครึ่ง8 นิ้วครึ่งสำริดสนิมหยก สวยมาก นี่พี่เก่ายุคทวานะครับแบบเนี้ย นี่พี่ โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอ้ย 1,200 บาทครับพี่แบ่งปันให้ 1,200 บาทมีอยู่ในมือเส้นใหญ่ขายก็เป็นแสนนะพี่นะ นี่ครับอันนี้ปางห้ามญาติห้ามสมุดเนี่ย ยกมือสองข้าง ไปดูครับเก่ามากเลย ทวาเนี่ยฮะ สำริดสนิมหยก สุดยอด นี่พี่สำริด พวกนี้นะยิ่งจังเหงื่อนะยิ่งถูยิ่งมันนะยิ่งขึ้นนะ ขึ้นเงาแวบเลยเนี่ยอันนี้ รอยเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ขัดไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยผิวเดิมๆเลย เก่า พี่ดูครับ พี่ดูโอ้โหนี่สุดยอดเลยพี่เอ้ย สุดยอดแล้วสวยจริง 1,200 บาทพี่อันเนี้ย 1,200 บาท อันนี้องค์นี้ก็ทีเด็ดเลยพี่ พระอุปคุตโอ้โหนี่ปางจกบาท พี่ดูนี่ หน้าตัก5 นิ้ว ด้านล่างพี่เป็นสัตว์ทั้งหลายใต้น้ำนะโปรดสัตว์ พี่ดู ปางนี้นี่โคตรยอดนิยมเลยพี่ ยุคทวานะครับนี่สำริดจะไปดูเนื้อหาดิ นี่ความเก่า พี่เอ้ยนี่ 1,800พี่หน้าตัก5 นิ้วนะ นี่หน้าตัก5 นิ้วขอ 1,800แล้วกัน พี่ดูครับนี่ แล้วพี่ดู ดินนี่โอ้โหนี่ สุดยอด สุดยอดครับพี่สวยจริงครับ สวยจริงครับพี่ พระอุปคุตปางนี้นี่ยอดนิยมเลยนะ ยอดนิยมนะพี่ ยอดนิยมมาปางเนี้ย เก็บไปทางบอก100นะครับพี่ พระบูชานะอันไหนองค์ใหญ่อะ องค์เล็ก50 บาทไปทาง มีด9 นิ้ว ดูให้ดีดูให้จบ ครบทุกองค์แล้วจะอยากได้ พี่ดูครับ9 นิ้ว บอกเป็นไม้พยุง นี่ มีสายสิญจน์หลวงพ่อเสกด้วยมีพระเดิมนะ พี่ดูครับ สวยมาก พี่ดูหัวก่อน ด้าม พี่ดู เชงหายแกะโอ้โหฉ่ำปึ๊กเลย ฉ่ำปึ๊กเลยนี่ลิงจับเข่า ใหญ่ๆ แกะมือ ศิลปะสวยงาม โคตรเก่าเลย พี่ดูครับ แค่หัวอย่างเดียวขายได้หลายพันแล้วเนี่ย นี่พี่ดู สวยจริง สวยจริงแล้วดูใบมีด พี่ดูนะ9 นิ้วนะพี่ โอ้โหนี่พี่เอ้ย พี่ดูใบมีด ใบมีดตีนะจ๊ะ ใบมีดตีนะ เห็นกงจักรไหม นี่แหละพี่กงจักรนาลาย ใบมีดตีนะครับ ใบมีดตีนะครับพี่ มียันในเล่มด้วย พี่ดูครับนี่สันมีดพี่ดูครับ สันหนาหนา สันหนาหนา ไปดูลายนี่ปะ นี่กงจักรนาลาย ใบมีดยุคโบราณนะครับพี่ แล้วผงพุทธคุณนี่พี่ มีที่สำคัญเลยพี่ ผงยังอยู่นะ นี่ผงลงด้ามมีดเนี่ยพี่ผง นี่ ผงทั้งหลายอ่ะพุทธคุณอิทธิเจ ผงนี้ด้ามมีดในมีดยังอยู่ครับครบ ครบเลย ครบเลย ครบเลยพี่นี่ สวยยังอยู่ครบ ครบสูตรสวยจริงๆ9 นิ้ว 2,500 บาทพอ 4-5,000 ไม่ขาย 3,000 ไม่ขาย ขายแบ่งปันให้ 2,500 บาทพอ9 นิ้ว ตั้งใจจะขาย 3,500 นะ ตั้งใจจะขาย 3,500 นะ แต่แบ่งปันให้มีอยู่ด้ามเดียวนะ โปรโมชั่นไปครับพี่ โปรโมชั่นไป ดูกันก่อนครับ ดูกันต่อครับพี่ ทีเด็ดเยอะครับ ทีเด็ดเยอะ สมเด็จวัดระฆังครับพี่ พิมพ์ใหญ่ นี่โซนผงน้ำมันนะ สวยนะพี่ เนื้อหนุกนุ่มเลยพี่ นี่วัดระฆังดูง่าย บางคนก็เรียกแก่กล้วยตาก นี่ เนื้อผงน้ำมันแต่แห้งดีนะเนี่ยฮะไปดูครับ ความเก่า หนึกนุ่ม นี่รอยยุบรอยย่นพี่มวลสารนะฮะ รอยยุบรอยย่นนี่ธรรมชาติสุดๆเลย นี่ครับไปดูแขนนี่ สูงต่ำไม่เท่ากันเห็นไหมเก็บสะบัดด้วย พี่ดูครับพี่สแคปรูปขยายนะ สวยจริงครับ ไปดูข้าง นี่ไปดูหลังนี่วัดระฆังเอกลักษณ์เลย โคตรสวยเลยพี่ โคตรสวยเลย นี่แบบนี้ก็หายากนะพี่นะ 1,000 บาท 1,000 บาท พี่อันนี้ เหลืองฟักทอง นี่รอยลงรักปิดทองมานะครับพี่ เนื้อเหลืองฟักทอง นี่วัดระฆังสวย พี่โยครับ รอยลงรักปิดทองมาด้วย เนื้อจะออกเหลืองฟักทองเห็นไหม ยอดนิยมนะ บางๆเลยครับนี่ พี่ดูหลังนี่ เอกลักษณ์เลยพี่วัดระฆังข้างจะปริ นี่ดูสวยๆเลยครับ เหลืองฟักทอง 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับพี่มีหลายเนื้อนะครับพี่ไปดูครับ นี่ก็โอ้โหนี่พี่พิมพ์ใหญ่อกกระบอก นี่ก็โหหนึกนุ่มเนียนตาครับ เซียนใหญ่เขาก็เล่นกันเนื้อแบบนี้สุดยอดแล้ว แนวใหม่พี่ดูนี่พิมพ์ใหญ่อกกระบอก หลังนี่ ยิ่งหลังยิ่งสวยดูง่ายๆสมเด็จสวยทุกองค์เลย EP เนี้ยพี่ 1,000 บาทและสายสมเด็จไม่ควรพลาด นี่ สวยจริงครับ แล้วองค์นี้ก็ลอยลงรักเก่ามา พิมพ์ใหญ่อกวีพี่นี่สวยครับโอ้โหนี่ ลอยลงรักเก่ามานะพี่ วันละครั้งไม่ควรพลาดเลยบอกตรงครับนี่สวยจริงฮะ ใส่จากบางคนแบบนี้ก็เอาใส่ตลับทองขายเซียนนะ นี่ไม่ดูครับ เนื้อหาแบบนี้ไม่ธรรมดาครับ ที่อื่นไม่มีอะพี่ โหผมคัดมา ผมเก็บมา เป็น10-20 ปีแล้วสมเด็จเนี่ยฮะ แต่ทยอยออกมาไลฟ์ สวยจริงครับ สวยจริงครับพี่นี่ครับ 1,000 บาท มีสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วง นี่เข่าบ่วง หรือสมเด็จวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงครับ หรือพิมพ์ตลกนี่ สวยนะ ไม่ธรรมดานะ นี่ ยังสวยเลยยิ่งดูหลังนี่โอ้โหพี่ วัดเกตสวยจริง 1,000 บาท 1,000 บาทครับพี่ หลวงพ่อไป อันนี้เป็นเหรียญกลมนะ นี่เลยพี่ หลวงพ่อไป เลี่ยมเงินนะครับพี่ เก่านะเขียวอมเหลืองเลยเนื้อหานี่พี่หลวงพ่อไป ปางนี้ก็สุดยอดแล้ว เลี่ยมเงินนะครับพี่นี่เลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินนะจ๊ะ พี่ดูนี่ โคตรมันเลย โคตรมันเลยพี่ ดูหลัง หลวงพ่อไปเหรียญที่หนึ่ง นี่ 3,000 บาทจะอยากจะขาย 3,500 นะ ขอ 3,000 แล้วกันมีแค่เหรียญเดียวนะเหรียญเนี้ย หาโคตรยากเลยพี่ และเหรียญนี้ก็ไม่มีแล้วนะ มีเหรียญนี้เหรียญเดียวพี่พ่อไป เนี่ยเสื้อกรอบฝั่งทน พี่ดูผิวพรรณเนื้อสิ นี่เลี่ยมเงินลงยาสุโขทัยนะ นี่ ขึ้นเกี้ยวด้วย เนี่ยสุดยอดเลยพี่ สุดยอดแล้ว ไอ้เลี่ยมทองขายไปแล้วนะพี่นะเมื่อวานเนี่ยมาไล่เลี่ยมทอง นี่ก็มีแค่องค์เดียวนะหมดแล้วหมดเลยนะพี่ ใครอยากเก็บมาเก็บครับ นี่เลี่ยมเงินลงยานะครับพี่ไม่ธรรมดานะ เลี่ยมเงินลงยานี่เฉพาะ ค่าเลี่ยมอย่างนี้นะพี่นะไม่ต่ำกว่า 2,500 นะพี่นะ งานแกะมือนะขึ้นรูปนี่ พระขึ้นรูปลงยาเนี่ยเกี่ยวหน้า เรียกงานช่างฝีมือ แกะเนี่ยไม่ใช่แบบถ้าหนีไปดูเกี่ยวขึ้นเห็นไหม นี่ ดูด้านหลังนี่ขนาดหล่อโบราณยังคมเลย หนังสือยังคมเลย ใจขายสัก 5,000 นะเนี่ยผมเอา 3,500 พอเลี่ยมเงิน โทรมาคุยได้ราคา 3,500 3,500 โคตรสวยเลยองค์เนี้ย นะพี่ จ๋า หมากทุย วัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมครับ เลี่ยมเงินครับ นี่ดูง่ายๆเลยพี่อันนี้หมากทุยปู่เอี่ยมครับ โคตรมันเลยครับ ชุดเลี่ยมเงินนี้ได้มาจากบ้านคนรวยเนี่ยฮะ 3,000 ขอ 3,000 นะเลี่ยมเงินนะครับพี่ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะพี่ ไปดู โคตรมันเลย นี่รุ่นแรกกันเนี่ยยุคแรกเลยครับเนี่ย พี่ดูนี่เชือก เก่ายังมีรอยลงทองใช้มาด้วย ประหลอดดังมาก นี่ ขอ 1,500 แล้วกันพี่ 1,500 บาท 1,500 บาท นี่ครับพี่ พาเยอะนะ EP เนี้ยพี่ดูให้จบนะครับหลายนาทีหน่อยนะ นี่พระกิ่งพี่ โคตรสวยแล้วพิมพ์แต่ง นี่พิมพ์แต่งนะ วัดสุทัศน์นะครับพี่ก้นถ้วยนะ นี่ก้นถ้วยนะ สุดยอดเลยพิมพ์แต่งซะด้วยวัดสุทัศน์ครับ 1,500 ครับนี่ขอ 1,500 1,500 ผมมีเหรียญเงินหลวงพ่อฉุยนะพี่ หลวงพ่อฉุยคงคารามนี่ลงยาสวยๆเลยเหรียญเงินเนี้ย นี่ยอดนิยมนะครับหายากนะครับพี่ นี่ครับไปดู เหรียญหลวงพ่อฉุย สวยจริง ขอ 1,900 แล้วกัน 1,900 เหรียญเงินนะแต่อยากจะขาย 2,500 นะแต่ขอ 1,900 พี่มีปิดตาหลวงปู่สุขอ่ะพี่ นี่ปิดตาปู่สุข นี่สวยจริง เรียกมาติกมาแป๊บนึงนะพี่ นี่เห็นไหม พิมพ์ยอดนิยมเนี่ยพิมพ์กรมหลวงชุมพรเนี่ยพี่ นี่ลงทองด้วยเห็นไหม เก่าๆเลย พี่ โคตรมันเลยพี่ โคตรมันเลยพี่ ขอ700 700พี่ เหรียญหางแมงป่อง เป็นเหรียญเงินนะครับพี่หลวงปู่ภูวัดท่าล่อ หางแมงป่อง เป็นเหรียญเงินนะครับพี่ ปู่ภูวัดท่าล่อเหรียญเงินนะครับขอ900แล้วกันพี่ หลวงปู่ภูขอ900ปิดตาเนื้อสำริดครับ นี่พี่เอาหัวจรวดนี่สำริดนะพี่นะ สวยมาก เก่าปึกเลย ขอ700นะ นี่ครับมี2องค์2พิมพ์นะอันนี้หัวจะแหลมๆนะ องค์นี้ไม่แหลมองค์นี้จะตู้ สำริด นี่700 700นะจ๊ะ พี่ยอดธง ยอดธง สำริดเงินก็ดำปึ๊ดเลยพายอดธงพี่ พายอดธง700เอาพี่หลวงนี่แหวนพี่รอด แหวนพี่รอด ยอดนิยมนี่แหวนพี่รอด เก่า อันนี้ไม่ทราบที่ไหนนะ แต่เก่ามาก เก่ามากเลยพี่700แล้วกัน700พี่ ดูกันต่อนะพี่พระสวยๆทั้งนั้นนะครับดูให้จบนี่พี่พระเยอะครับ EP เนี้ย น่าจะ20 นาทีได้ครับพี่ เหรียญหลวงพ่อพิงค์ บางประกอบเหรียญห่วงเชื่อม700พี่เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหายากนะ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ยุคโบราณเลย เหรียญหล่อปู่เอี่ยมวัดหนัง700เหรียญหล่อหายากนะพี่ เนี่ยพ่ออีครับเหรียญหล่อครับพี่ เหรียญหล่อโบราณพ่ออี นี่ครับ700เหมือนกันนะ700พี่เขี้ยวเสือเหลียว 1,500มีคนโทรมาต่อเมื่อวานขายไม่ได้ครับ1,500ครับพี่เราได้นิดหน่อยเอง ปลายเขี้ยวเสือโคร่งเป็นเสือเหลียว นี่ ตัวนี้ 1,500 บาทแล้วก็มีหลากหลายนะครับพี่ มีพับปิดตาไทยย่านพิมพ์เขียด ยอดนิยมเลย เนื้อแร่700 บาท พี่ ชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ก้นอุดฉัน แห้ง700 บาท มีเสียงพ่อแก่ลงปิดทองล่องชาตินะพี่นะ เนี่ยพ่อแก่หลวงปู่บุญ ขึ้นคอได้เลยเนี่ยพี่ ปิดทองล่องชาติเนี่ยสวยจริง เสียงพ่อแก่ หลวงปู่บุญเสกวัดกลางบางแก้วพี่700 บาทโอ้น่าใช้ครับสายพ่อแก่ไม่ควรพลาด นี่เหรียญเปิดโลกครับ หลวงปู่ดูครับพี่กระไหลทองสวยๆเลย เปิดโลกปู่ดูขอ700 บาท700พี่หลวงพ่อคงบางกระพร้อม ทองแดงกระไหลทองโคตรสวยเลย นี่พี่ข้างเหรียญบาทด้วย นี่ดู700 บาท มีของมีค่ายอดิศรครับ พระเทิดค่ายอดิศร สระบุรีครับเนี่ย ปู่ทิมเสก สวยนะพี่นะนี่สวยนะ สวยนะจ๊ะ700 บาท หลวงพ่อเพชรครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินปลุกเสกครับยอดนิยมครับ พ่อเพชรพิจิตร700 บาท พี่ เหรียญพระพรหมพี่หลวงปู่ศรี สวยมากเนี่ยฮะ เหรียญกลมขึ้นคอได้สบายเลยครับเนี่ยปู่ศรี700 บาทครับพี่ เลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณครับ นั่นจะออกวัดจุฬาครับเนี่ย จริงอ๋อของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเหรอ นี่หลวงปู่ฤาษีลิงดำ นี่ครับ700 บาท แล้วก็นี่ครับพี่ โอ้ นี่พอท่านขายว่าชาสิทธิ์ สวยฮะสวย เหรียญนี้ไม่ค่อยได้เห็นด้วย700 บาท แล้วพี่สายใต้นี่อาจารย์นำโอ้โหนี่พี่ เหรียญอาจารย์นำสวยมาก อาปาก้าสวยจริง อาจารย์นำครับ700 บาท EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะพี่นะดูให้จบครบทุกองค์นะครับพี่กราบสวัสดีนะครับ